เพื่อไทยย้ำนายกอิงไม่ลาออกไม่ยุบสภารัฐบาลทำงานต่อยืนยันปกป้องอธิปไตย ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นางสาวขัตติยาสวัสดิผล สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ และรองโฆษกพรรคเพื่อไทย แถลงชี้แจงต่อสื่อมวลชนและพี่น้องประชาชน เพื่อให้ข้อมูลที่ถูกต้องในประเด็นสำคัญที่สังคมกำลังให้ความสนใจโดยเน้นย้ำว่ารัฐบาลมีเสถียรภาพ และจะเดินหน้าทำงานต่อเพื่อพี่น้องประชาชนอย่างสุดความสามารถ นางสาวขัตติยากล่าวถึงข่าวลือที่ระบุว่า นางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี เตรียมลาออกหรือยุบสภา หลังผ่านร่างพระราชบัญญัติงบประมาณรายจ่ายประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ว่าข่าวลือดังกล่าวไม่เป็นความจริง และถือเป็นความพยายามบิดเบือนข้อเท็จจริง เพื่อสร้างความสับสนในสังคมและบั่นทอนเสถียรภาพของรัฐบาลโดยนายกรัฐมนตรีได้ยืนยันอย่างชัดเจนว่าจะไม่มีการลาออกหรือยุบสภา โดยเฉพาะในภาวะที่ประเทศกำลังเผชิญกับความท้าทายหลายด้าน เช่นปัญหาความมั่นคงชายแดน ยาเสพติด อาชญากรรมไซเบอร์ การค้าระหว่างประเทศ ค่าครองชีพ ราคาสินค้าเกษตร และการปฏิรูปการเมือง สถานการณ์เหล่านี้ยิ่งเป็นเหตุผลสำคัญที่รัฐบาลต้องเดินหน้าทำหน้าที่ต่อไปอย่างเต็มความสามารถภายหลังการปรับคณะรัฐมนตรี รัฐบาลจะเร่งสานต่อภารกิจต่างๆอย่างเป็นรูปธรรม อาทิการปราบปรามยาเสพติด อาชญากรรมทางเทคโนโลยี มาตรการลดหนี้ ลดรายจ่ายประชาชน รวมถึงการกระตุ้นเศรษฐกิจและการลงทุนใหม่ๆ